นี่ครับนี่คือสิบวันแล้วนะครับ ก็โตขึ้นเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นอนเล่นกัน คือลูกสุนัขสิบวันเนี่ยจะสังเกตว่าเขายังมองไม่เห็นนะ อาศัยแบบถ้าเราไปสัมผัสเขาก็จะเคลื่อน เคลื่อนตัวเคลื่อนไหวครับ ตรงหูเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะนะครับ หูเขาก็ยังไม่เปิดนะ ก็คือสัปดาห์แรกเนี่ยครับ ยังไม่ได้ยินและก็ยังไม่ได้ มองไม่เห็นนะครับเราจะเข้าสู่สัปดาห์ที่สองเนี่ย นะครับ สัปดาห์ที่สองก็สักสิบสี่วันเนี่ย ตาก็จะเริ่มมองเห็นนะครับ จะเริ่มลืมตาแล้วก็ หูตรงที่เราเห็นปิดๆเนี่ย ก็จะเริ่มได้ยินเสียงนะครับ เนี่ยเขาจะสังเกตว่าถ้าเราไปโดนเนี่ยเขาจะดิ้นดิ้นดิ้นนะน่าจะน่าจะรับรู้ได้จากการ สัมผัสนะช่วงนี้ แต่ก็คือถามว่ามองเห็นไหมก็คือยังมองไม่เห็น สิบวันได้ประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายสว่างสว่างนิดนึงนะครับ สิบวัน เดี๋ยวอีกสักนี่ก็สิบวันอีกสักไม่น่าจะเกิน สามสี่วันเนาะจะเห็นลูกสุนัขเริ่มลืมตานะครับ บางตัว อ้วนๆกินเก่งๆเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเริ่มลืมตาแล้วสิบวันก็จะเริ่มลืมตาแล้วนะครับ เห็นไหม ครับนี่น่าอีกสักวันสองวันน่าจะลืมตาน่าจะตัวนี้ครับนะครับ คือบางตัวมันก็ลืมตาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเข้านอนต่อ